เป็นปราสาทสามฤดู สร้างจากไม้สักทองที่งดงาม และยิ่งใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งในอนาคตจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองคำอันศักดิ์สิทธิ์น้ำหนักกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลกรัม และนับเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองมหาสารคามที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง พื้นที่ส่วนที่สอง ฝั่งตรงข้ามพระอุโบสถไม้ตะเคียนทอง เป็นที่ตั้งของวิหารไม้สักทอง ประดิษฐานพระพุทธรูปปางแสดงธรรม และพระเจดีย์ทอง บรรจุพระกรุเมืองมหาสารคามจำนวนมาก สะพานนาคราช ทอดยาวข้ามห้วยคะคาง สายน้ำแห่งวังน้ำเย็น เสมือนการข้ามผ่านเมืองบาดาล เพื่อเข้ากราบสักการะพระธาตุเจดีย์ศรีมหาสารคามอันศักดิ์สิทธิ์ ด้านหน้ามีหอพระอุปคุตโบราณที่สร้างมาพร้อมกับการสร้างวัดป่าวังน้ำเย็น รวมถึงเป็นที่ตั้งศาลาการประเรียนไม้สักทองขนาดใหญ่ ซึ่งใช้เสาจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ต้น ทั้งยังมีหอระฆังไม้สักที่สูงสง่า และหาได้ยากแล้วในยุคปัจจุบัน สถานที่สำคัญที่ควรแก่การสักการะบูชา คือศาลาโคสปัญโย ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และรูปเหมือนพระสุนทรธรรมกร หรือหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย อดีตเจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัย บ้านมหาชัยจังหวัดนครพนม เทพเจ้าลุ่มน้ำโขงผู้เรืองธรรม สมัญญานามที่ผู้คนต่างรู้จักกันดี เลื่องลือไปถึงสองฝั่งโขง และเป็นพระอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา แก่หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยด้วย หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย เป็นพระเถราจารย์ที่สาธุชนเลื่อมใสศรัทธา มีวิชาอาคมเข้มขลัง มั่นคงต่อพระรัตนตรัย แสดงธรรมโวหารเป็นที่อัศจรรย์ เป็นพระนักพัฒนาผู้สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่บวรพุทธศาสนา อีกทั้งยังเป็นผู้มีอัธยาศัยอ่อนน้อม ถ่อมตน มีความเมตตากรุณาต่อศิษยานุศิษย์และศาสนิกชน ซึ่งความดีงามเหล่านี้ได้ถูกส่งทอดต่อมายังศิษย์คนสำคัญ ผู้มีสกุลเดียวกัน อย่างหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย
คือไม่ได้ไปอยู่กับท่านแต่ไปศึกษาคัมภีร์กับท่าน แวะไปเวียนศึกษามาตลอด จนท่านป่วยหลังจากท่านกลับมาจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็เข้าไปดูแลท่านจนท่านมรณภาพ เพื่อนสอนให้เรามีจิตใจเราจะทำอะไรให้มีจิตใจแน่วแน่นให้จิตใจสะอาดพอ ถ้าจิตใจสะอาดมันเหมือนน้ำอยู่ในแก้ว เเราจะมองเห็นขี้ฝุ่นได้เลยแต่ถ้าจิตใจเราสกปรกเราจะมองไม่เห็นอะไร เพื่อนให้ดูจิตตัวเองอย่างเดียวหลวงพ่อก็เลยมองตัวเอง พยายามมองตัวเองอยู่อย่างเดียว เพื่อนก็สอนให้เราทำแต่สิ่งที่ดีๆหันแล้วไม่ให้เรางมงายอะไร เพื่อนสอนเรื่องเหตุและผลแค่นั้น เพื่อนจะไม่สอนให้ไม่ให้งมงาย